โอ้ยคุณเอ้ย Superman พากย์ไทย ผมทั้งหงุดหงิดหวนหวย แล้วก็ทั้งฮาในเวลาเดียวกัน คือคลิปนี้ผมขออนุญาตรีวิวพากย์ไทยอย่างเดียวก่อนนะ เดี๋ยวรีวิวหนังเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยเพราะว่า mood ความรู้สึกผมมันแตกต่างกันอย่างสุดยอด ซึ่งคลิปหน้าก็จะเป็นรีวิว วิเคราะห์ ตีความสัญญาว่าหนัง Superman อยากจะบอกอะไรกับเรา ถ้าเกิดคนที่ชอบวิเคราะห์ก็รอคลิปหน้านะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมดูหนังมา 2 รอบแล้ว รอบแรกผมดูเป็นซาวด์แทร็กโอ้โหซาวด์แทร็กเนี่ย โอ้โหน้ำตาปริมเลยครับ นั่งอยู่สาวข้างๆ เขามากับแฟน มีหันมามองผมแล้วแอบคุยกับแฟนตัวเองด้วย คือ ผมซึ้งมากๆ ตอนดูซาวด์แทร็กแต่พอผมมาดูพากย์ไทยอีกรอบนึงจากหนังที่ผมโคตรจะซึ้งเลย มันกลายเป็นหนังไม่ตั้งใจฮาได้ยังไงก็ไม่รู้ คือน้องเขาบอกว่าน้อมรับคำวิจารณ์ งั้นคลิปนี้ผมก็จะรีวิวแบบตรงไปตรงมา คลิปนี้เป็นความรู้สึกจริงๆของผม คนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้ก็ได้ และไม่ได้เป็นการกล่าวหาใดๆ ไม่ได้มีความตั้งใจจะสร้างความเสียหายใดๆกับตัวหนังบริษัทหรือตัวบุคคล คือพากย์ไทยของหนังเรื่องนี้เฉพาะตัวพากย์ตัว Superman นะ น้องเขายังพูดไม่ค่อยชัด คือมันมีซีนหนึ่งอันนี้ไม่ได้ spoil นะ ผมจะใช้คำที่คนดูมาแล้วเข้าใจ แต่คนที่ยังไม่ดูก็จะไม่เข้าใจ ดังนั้นฟังได้ คนที่ยังไม่ดูหนังก็ฟังได้ คือมันเป็นซีนที่ Superman อยู่ในห้องกระจกกับอีกคนนึงและอีกคนนึงจะมีมือสีเขียว แล้วซีนนั้น Superman บอกว่า พูดอะไรวะผมฟังไม่รู้เรื่องเลย คือมันฟังอูอีอูอีคือตอนนั้น Superman ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ ก็เลยจะพูด อูอีอูอีแต่พอเสียงพากย์เป็นพากย์ไทยมามัน พูดอะไรวะ แล้วก็จะมีซีนแบบ Superman ผิวปากเรียกคริปโตตอนที่ Superman สู้กับอัลตร้าแมนตอนท้ายเรื่องอะมันจะมีซีนหนึ่ง Superman บอกว่า ไปจัดการมันเลยลุงตู่ ผมก็ ลุงตู่อะไรวะ ลุงตู่เกี่ยวอะไรวะ มัน หรือว่าเขาเล่นมุกว่าจะเล่นมุกลุงตู่เปรียบเทียบกับคริปโตหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่พอไปอีกซีนหนึ่งก็จะมีซีนที่หมาคริปโตแบบกัดคนอีกคนนึงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้ว Superman ก็บอกว่าลุงตู่อย่าทำลุงตู่อย่าทำคุณตู่อย่าทำอ๋อ ไม่ใช่ลุงตู่คุณตู่ผมก็ว่าอยู่เขาจะเล่นมุกอะไรลุงตู่ลุงตู่อ๋อคุณตู่โอ้ย แล้วก็จะมีซีนแบบ เฮ้ยเพื่อน มอทเนะ มอนะเจอะไรไม่ฟังไม่ค่อยออกแล้วก็คือเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องเลย และผมก็ไม่ได้โทษแค่คนพากย์นะผมโทษ voice director ด้วยคือ คุณ ฟังแค่ในหูฟังอ่ะคุณอาจจะได้ยินนะแต่คุณยังไม่ได้ลองฟังในโรงเลยใช่ไหมว่ามันได้ยินหรือเปล่าถ้าคุณฟังในโรงคุณจะเข้าใจว่าหลายซีนมันไม่ได้ไอซีน ตอนอยู่กับคนมือเขียวมันฟังไม่ออกจริงๆนะครับผมฟังไม่ออกผมอยากได้ซับตอนนั้นเลยอ่ะแบบขึ้นซับไทยมาด้วยมีพากย์ไทยแล้วก็มีซับไทยอ่านให้อ่านด้วยเพราะว่ามันบางคำมันฟังไม่ออกคือเมื่อคุณคัดค้านผู้ใหญ่ไม่ได้คุณก็มีหน้าที่ทำให้น้องเขาพากย์ได้พูดได้คือทำแบบนี้ผมรู้สึกเหมือนโดนดูถูกมันสมองของผมเองแล้วผมก็อยากจะตั้งข้อสงสัยอันนี้เป็นคำถามนะไม่ใช่คำกล่าวหานะคือผมอยากถามว่าอันนี้ ใช้ดาราโปรโมทหนังหรือว่า คุณตั้งใจจะใช้หนังโปรโมทดาราใหม่หรือไม่ผมขอย้ำคำว่าหรือไม่นะเป็นการตั้งข้อสงสัยนะไม่ใช่การกล่าวหานะครับ คลิปก่อนผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าผมเคยแบ่งการพากย์หนังเป็น5อย่าง ตอนผมดูในตัวอย่างน้องเขาจะอยู่ระดับพากย์พอได้แต่พอมาอยู่ในหนังอ่ะมันไม่โอเคยิ่งกว่าในตัวอย่างอีกครับคือ ผมหลุดฮาอยู่หลายจังหวะเลยแล้วก็หงุดหงิดอยู่หลายจังหวะที่ฟังไม่ออกตอนดูซาวด์แทร็กมี2ซีนที่ทำให้ผมร้องไห้ซีนหนึ่งคือซีน Russian Roulette และอีกซีนหนึ่งคือซีนพ่อลูกปรับทุกข์กันเริ่มจากซีน Russian Roulette คือซีนนั้นมีคนขายไอติมชอบ Superman แล้วก็บอก Superman ว่าผมไม่มีครอบครัวไม่มีลูกหรือเมียผมไม่เป็นไรผมยังเชื่อในตัวคุณผมโอ้โหเป็นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ติดตามผมมานานผมจะบอกว่าผมแพ้ฉากซึ้งและผมแพ้ฉากซึ้งอะไรประมาณนี้ที่คนหนึ่งพยายามจะทำสิ่งดีๆให้คนหนึ่งโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอย่างเช่นคนนี้ที่บอกว่าผมไม่มีลูกไม่มีเมียผมไม่เป็นไรแล้วก็เกิดบางสิ่งบางอย่างในซีนนั้นอ่ะโอ้โหน้ำตาไหลเลยแต่พอเป็นพากย์ไทยพอพูดปุ๊บ Superman มันเปลี่ยนจากซีนที่ผมจะร้องไห้เป็นซีนที่ผมฮาซะงั้นเลยผมโอ้โห แล้วก็อีกฉากหนึ่งฉากพ่อลูกปรับทุกข์ คือในซาวด์แทร็กนี่ผมร้องไห้เป็นเด็กเลยอันที่ผมบอกว่า แฟนสองคนมาด้วยกันแล้วผู้หญิงมองเห็นผมแล้วก็เอาไปซุบซิบกับผู้ชายคนหนึ่งนั่นแหละซีนนี้แหละผมร้องไห้เป็นเด็กเลย ผม <laughs> ตอนดูซาวด์แทร็ก แต่พอตอนดูพากย์ไทยจากระดับ 10 ที่ผมร้องไห้มันจะเหลือประมาณความซึ้งเหลือประมาณสัก 5-6 ประมาณนี้มันลดลงแทบจะครึ่งหนึ่งเลยครับ คือด้วยความที่น้องเขาจะมีความพยายามเค้นเสียงต่ำแล้วเสียงปกติน้องเขาไม่ใช่เสียงต่ำแล้วพอเค้นเสียงต่ำปุ๊บพยายามทำเสียงต่ำแล้วเค้นเสียงต่ำออกมามันก็เลยไม่เป็นธรรมชาติ อย่างที่ผมบอกก็คือจะมี ฟังไม่ออกแล้วมันก็จะมีบางซีนที่น้องเขาสามารถพูดเป็นเสียงธรรมชาติของตัวเองได้ที่ไม่ต้องดัดเสียงอ่ะเช่นซีนที่เป็นคลาร์กเคนทำอาหารอยู่ในห้องแล้วก็นางเอกมาเจอซีนนั่นแหละพอเป็นเสียงธรรมชาติของน้องผมรู้สึกว่า เหมือนตัวละครตัวนี้เหมือน Superman ตัวนี้อายุ 14-15 ปีเลยคือเสียงธรรมชาติน้องเขาอ่ะเหมาะกับการเป็นวัยรุ่นมากๆเหมาะกับตัวละครที่อยู่ใน high school มากๆหรือไม่ก็เป็นแอนิเมชันแบบวัยรุ่นค้นหาตัวเองอย่างพระเอกใน Onward อะไรแบบนั้นน่ะถ้าเกิดน้องเขาเริ่มจากการพากย์แบบนั้นพากย์เป็นตัวเอกเลยนะพากย์เป็นตัวพระเอกใน Onward เลยนะผมว่าเสียงน้องเขาเหมาะกับพระเอกใน Onward มากๆพอมาพากย์เป็น Superman แล้วพากย์เป็นคนแสดงแล้วคนแสดงแสดงอีกแบบหนึ่งแล้วก็เสียงก็มีความ แปลกแยกออกไปโดดออกไปอีกแบบหนึ่งมันเลยทำให้หนังโดยรวมอ่ะ drop ลงเลยคุณจะเห็นได้ว่า คนที่รีวิวพากย์ไทยที่ชอบหนังเรื่องนี้จะ ให้คะแนนไม่เยอะเท่ากับคนที่ดูซาวด์แทร็กคนที่ดูซาวด์แทร็กจะให้คะแนนเยอะกว่าอาจเพราะเกิดจากการพากย์ที่มีบางคนพากย์ไม่ถึงและต้องบอกครับ งานพากย์มันเป็นศิลปะเนาะศิลปะมีทั้งดีมีทั้งห่วยและแต่ละคนก็มองไม่เหมือนกันบางคนมองว่าดีบางคนมองว่าห่วยเช่นอาจจะมีซีนพากย์ประมาณว่าไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์ บางคนก็อาจจะตีความเสียงนี้เป็นประมาณว่า ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์ หรือบางคนอาจจะได้ยินเสียงแล้วตีความประมาณว่า บอกว่าเจ้าเสียจังได้บักลูเทอร์ แผนมึงบ่สำเร็จดอกบักคุขี้บักปอบบักขี้ทั้งทากบักลูเทอร์มาสิแม่มึงอันนี้ผมด่าลูเทอร์นะผมไม่ได้ด่า Superman นะลูเทอร์มันเป็นคนนิสัยไม่ดีมันน่าด่าจริงๆ คือมันแล้วแต่คนจะตีความงานศิลปะมันตีความมันมาไม่เหมือนกันซึ่งคลิปนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมคนเดียวไม่ได้เป็นตัวตัดสินถูกผิดดังนั้นฟังเป็นความบันเทิงครับว่าผมไปดูพากย์ไทยมาแล้วนะผมรู้สึกยังไงผมรู้สึกคนเดียวหรือว่าอาจจะมีคนรู้สึกเหมือนผมก็ได้ เรื่องนี้มีน้องก๊อฟธนกฤษมาพากย์เสริมด้วยนะครับพากย์เป็นตัวละครที่อวบๆอยู่ในห้องประชุมอ่ะซึ่งก็น่าจะสลับบทกันเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้หยอกนะครับหยอกหยอก และงานพากย์มันก็เหมือนกับมนุษย์นะครับมนุษย์มันซับซ้อน เหมือนกับที่นักพากย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกเคยได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรัก ฉันจะไปขี้แล้วโอ้ยปวดขี้